นี่แหวนไงแม่ แหวนเองแม่
กูบอกให้ปล่อยกู ไป
พ่อ
กูบอกให้ปล่อยกู
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวนี้
พ่ออยู่เถอะ แม่หนูไม่ไหวแล้ว
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้กูบอกให้ปล่อยกู ไป
พ่อ
เดี๋ยวนี้
ทานกันเยอะๆนะ ภูมิ งานที่ทำอยู่อ่ะเป็นไงบ้างโอเคไหม
ก็โอเคนะครับพี่ ผมอ่ะไม่มีอะไรต้องให้เป็นห่วงหรอก
อืม แล้วกฤษล่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยมึงจะหนีไปไหน มึงไม่ใช้หนี้กูวะ
โทษครับพี่เตอร์โอ้ย
ใช้หนี้กูวะฮะ บอกอีกครั้งแล้ว
ผมหาให้ครับพี่เตอร์
ถ้ามึงยังไม่ใช้กูนะครอบครัวมึงโดนกูแน่
นี่มึงแอบเล่นยายแล้วใช่ไหม มึงรู้ไหมว่าถ้าพ่อแม่เรายังอยู่อ่ะเขาจะเสียใจขนาดไหน
อย่ายุ่งกับกู
พี่ทำไมต้องมานอนที่นี่ด้วยเนี่ย
ใช่ ร้อนก็ร้อน
จ๋าจิ๊บไม่เอาสิเรามาอาศัยบ้านเขาอยู่อ่ะเราต้องหัดเกรงใจเขาบ้าง
ก็มันจริงนี่
ยังอีก แล้วนี่มีใครเห็นกิจบ้างปะเนี่ย
พ่อเดี๋ยวพ่อ นี่พ่อเห็นสร้อยแม่ไหม
พ่อไปฝังหมดแล้ว
แต่มันเป็นสมบัติของหนูนะพ่อ
นี่เองเห็นของพวกนั้น มันมากกว่าความรู้สึกพ่อเหรอ
แต่พ่อ
ถ้าเองอยากได้มันมากนักนะ เองก็ไม่ต้องมายุ่งกับข้า
พ่อเดี๋ยวสิพ่อ อะไรวะเนี่ย
เอาวะ
ใครอะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันถามว่าใคร ใครอะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันถามว่าใคร ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันถามว่าใคร เอ้ย นี่มัน
เฮ้ยกิจ รถเป็นอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วสรุปพวกหนูจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้กลับดิ
เอาพี่แต่พวกหนูเก็บของเสร็จแล้วนะ
จ๋าจิ๊บไม่มีใครเขาอยากให้เป็นอย่างนี้หรอก ขึ้นไปรอข้างบนก่อนเลยปะ
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
แหวนเอ้ย เอาน้ำให้ข้าหน่อย แหวน เอาน้ำให้ข้าหน่อย
เดี๋ยวผมหยิบให้ครับลุง ลุกขึ้นมาทานน้ำก่อนนะครับ
เอา เอ็งยังไม่กลับกันอีกเหรอ
อ๋อพอดีรถผมเสียครับเลยให้กิจอ่ะมันดูอยู่
แล้วแหวนล่ะ เอ็งเห็นไหม
พี่แหวน ตั้งแต่ตื่นมาผมก็ยังไม่เจอเลยนะครับ
พา ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ พา ข้าขอโทษ พา ออกไป พา ไป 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 ข้าขอโทษพา อย่า พาไป พา พา ข้าขอโทษ พา ไปไปข้า ไป พาข้า
คิดถึงฉันอยู่เหรอจ๊ะ พี่ไม้
โอ้ย โอ้ยมาปวดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ยพี่จ๋าพี่จ๋าตื่น
อะไรเนี่ยจี๊บพี่จะนอน
ตื่น พาหนูไปเข้าห้องน้ำหน่อย
จี๊บก็ไปคนเดียวดี
หนูกลัว เร็ว
อะไรนักหนาเนี่ย เร็วๆเลยนะ
มาปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ย
จี๊บเสร็จหรือยังเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
เสร็จหรือยัง
แป๊บหนึ่ง
จี๊บ
ก็บอกว่าแป๊บหนึ่ง
จี๊บ
พี่จ๋า
เชี่ยเสียงอะไรวะ ไอ้กิดไอ้กิดตื่น ไอ้กิด มึงได้ยินเสียงอะไรปะวะ
ไม่อะ
เชี่ยมันเสียงน้องนี่หว่า
รีบไปดูแล้ว
เออไปดู
จ๋าจิ๊บ
อยู่ปะวะ
ไม่วะ
จ๋า จ๋า จิ๊บ อยู่ไหนอะ
จ๋าจิ๊บอยู่ไหนเนี่ย จ๋า จิ๊บ เฮ้ย ลุงหมาย ไอ้ภูมิ ภูมิมานี่ดิ เร็วๆดิ
เฮ้ยเชี่ย
ไอ้ภูมิกูบ้านหลังนี้แม่งไม่ธรรมดาแล้วว่ะ รีบจากที่นี่กันเถอะเร็ว
ไปดิ
พี่กิตพี่ภูมิช่วยหนูด้วย
เฮ้ยนั่นมันจ๋าดิ
เฮ้ยไปดิวะ
เร็วดิวะ จ๋าแล้วจิ๊บอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่แหวน
ไม่ใช่พี่แหวนหรอกพี่
หลานข้า มาเป็นทายาทข้าซะเถอะ
พี่งั้นพวกเราหนีกันเถอะ
ไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เออนั่นดิวะ
จ๋าเกาะพี่ไว้นะ เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามา
พี่เราจะรอดกันไหมอะ
นั่นสิวะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไรวะ ไอ้กิจ นี่สร้อยใครวะเนี่ย
กูไม่รู้
ตอบไม่รู้ไม่รู้ไปขโมยมาใช่ไหม
ก็กูไม่รู้
มึงตอบกูมาดิ ตอบกูมาดิมึงเอาสร้อยมาจากไหน
กูไม่รู้
ตอบกูมา
ไม่รู้ ก็กูไม่รู้
มึงตอบกูมา มึงตอบกูมา สร้อยมึงไปเอามาจากไหน
โมไหนโม
หม้อไหน
โม
มึงตอบกูมาสิ
โม
ไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮีย ที่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย เฮ้ย
หาให้ตาย
เฮ้ย
มึงก็หาไม่เจอหรอก
เฮีย เฮ้ย เฮีย อยู่ไหนวะ
ตายซะเถอะ
พี่ภูมิไป
จ๋า
ไป
ออกมา
ไป
ปล่อยกู กูบอกให้ปล่อยกู
พี่ภูมิไป
จ๋าจิ๊บพี่บอกให้ออกมา
กูบอกให้ปล่อยกู
พา กลับมาอยู่กับพี่เถอะนะ
พี่แหวน
พี่แหวน
พี่แหวน พี่ทำใจดีๆนะ
ขอบใจมากนะพงษ์